สวัสดีค่ะพบกับบ๊วยนะคะกับช่อง Ford Bouy นะคะก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะบ๊วยจะพามาชม Next Gen Ranger Open Cab XLT เกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะคะการทำงานของเขานะคะจะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดและ ฟังก์ชันตัวนี้นะคะเพิ่มมาเป็นแพ็กเกจช่วยเหลือการขับขี่นะคะเพิ่มเงิน 30,000 บาทนะคะเบ็ดเสร็จคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 874,000 บาทค่ะ สำหรับแพ็กเกจเพิ่มนั้นนะคะเดี๋ยวบ๊วยจะอธิบายท้ายคลิปนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาชมคันนี้กันก่อนเดี๋ยวขออธิบายในเรื่องของแรงม้าก่อนนะคะคันนี้นะคะแรงม้าจะอยู่ที่170แรงม้าแรงบิดนะคะจะอยู่ที่405นิวตันเมตรนะคะสำหรับ XLT ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้คันเดียวนะคะที่มีอยู่ในรุ่น Open Cab นะคะ 844,000 นะคะเราได้อะไรบ้างนะคะภายในนะคะหน้าจอ Sync 4A นะคะขนาด 10.1 นิ้วนะคะหัวเกียร์จะเป็น Select Shift อยู่นะคะ หน้าปัดนะคะขนาด 8 นิ้ว ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะคะซึ่งตัว XLT นะคะสัญลักษณ์ของเขานะคะจะเป็นตัวค่าด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมกระจังนะคะที่เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะคะซึ่งหน้าตาก็อาจจะคล้ายๆกับตัวเก่าอยู่นะคะแต่ว่าวัสดุดีกว่าแน่นอนค่ะสำหรับด้านหน้านะคะก็ให้มาเป็นแบบเดิมๆอย่างนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำซึ่งไม่ต้องเพิ่มเงินนั่นเองนะคะโซนด้านล่างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอีกเช่นกันนะคะพร้อมห่วงลากจูงที่ด้านล่างให้1ฝั่งรุ่น Next Gen นะคะจะกว้างขึ้นถึง 50 มิลลิเมตรนั่นเองวางพาเลทไม้ได้นะคะขนาดมาตรฐานนะคะซึ่งวางได้พอดีที่ด้านหลังนะคะแล้วก็ห้องโดยสารก็กว้างขึ้นอีกเช่นกัน เดี๋ยวพาไปชมกันที่ไฟบ้างนะคะส่วนไฟของตัว XLT นะคะไฟของเขานะคะจะเป็นโคมแบบ Multi Reflector ค่ะ แล้วก็ยังมีขอบ LED ให้นะคะซึ่งแสดงผลการใช้งานนะคะตลอดทั้งวันขณะที่เราใช้รถนั่นเอง และเพิ่มเข้าไปนะคะในส่วนของครอบไฟหน้านะคะที่ขาดไม่ได้เลย เพิ่มความคมนะคะให้กับไฟหน้านั่นเอง ไฟตัดหมอกก็มีให้แล้วนะคะสำหรับ XLT Open Cab ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกหน้านะคะครอบไปด้วยขอบโครเมียมนะคะก็ให้มาเป็นพิเศษนะคะสำหรับรุ่น XLT เลยเดี๋ยวพาไปดูกันที่ด้านข้างนะคะ สำหรับด้านข้างของตัวรถนะขอเริ่มกันที่คิ้วล้อคิ้วซุ้มล้อมีมาให้จากโรงงานนะคะเป็นสีดำด้านนะคะพร้อมด้านในนะคะเก็บงานให้ดีอีกเช่นกันบางโคนนะคะมีพร้อมเลยนะคะในส่วนของแม็กตัวนี้นะคะจะให้เป็นขอบ17แล้วก็แม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะจะเป็นแบบนี้เลยมากับตัวรถพร้อมยางนะคะเป็นของ Bridgestone นั่นเองค่ะสเปคของยางนะคะอยู่ที่255นะคะ70 R17 และแน่นอนนะคะสำหรับด้านข้างนะคะแก้มตัวนี้นะคะจะบอกถึงความ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะถ้าเป็นเทอร์โบคู่นะคะจะเขียนว่า bi-turbo นะคะยังครอบมาด้วยโครเมียมและกระจกมองข้างนะคะพับไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้าอีกเช่นกันนะคะแบบสัมผัสเดี่ยว บันไดด้านข้างนะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะพร้อมกับกันลื่นนะคะเพื่อความปลอดภัยในการขึ้นลงนั่นเอง ตอนนี้นะคะยังเพิ่มไปด้วยตรงด้ามจับนะคะเบ้ารองมือจับนะคะเพื่อกันรอย อันนี้คิ้วกันสาดนะคะของแท้จากโรงงานนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายนะคะที่ด้านข้างนะคะก็มีกันลื่นมาให้อีกเช่นกันบ้างเข้าไฟท้ายนะคะเลือกแบบได้นะคะมีให้เลือกอยู่ ส่วนของไฟท้ายตัวนี้นะคะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะคะมันคมมัลติ สำหรับด้านท้ายนะขอบกระบะมีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดขอบกระบะท้ายออกนะคะส่วนด้านในนะคะเราจะแถมของแถมมาตรฐานก็คือตัว liner นะคะมีมาให้นะคะเราจะแถมให้เลย ในส่วนด้านหลังนะคะเดิมๆของ XLT นะคะจะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะด้ามจับนะคะชิ้นส่วนเดียวนะคะวัสดุเดียวกันกับตัวขอบกระบะพร้อมไฟนะคะดวงที่3กล้องถอยไม่ต้องติดเพิ่มแล้วนะคะตัวนี้มีมาให้ แล้วนะคะ ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะด้านหลังตรงนี้นะคะติดเพิ่มเพราะว่าเป็นตัวที่เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ที่เหยียบขึ้นด้านท้ายนะคะก็จะเป็นแบบ กันลื่นนะคะปลอดภัยเวลาใช้งานค่ะ ค่ะแล้วก็โปรแกรม 30,000 บาทนะคะที่เป็นโปรแกรมช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่ขั้นสูงนะคะถ้าเราจะเรียกกันแพ็กเกจ A นะคะเพิ่มเงิน 30,000 บาทเราจะได้อะไรบ้างนะคะอย่างแรกนะคะคือ Lane Keeping นะคะระบบช่วย เตือนในระยะถอยจอดนะคะแล้วก็ยังมีในระบบในเรื่องของเตือนกันชนด้านหน้านะคะแล้วก็ระบบช่วยเบรกนั่นเองนะคะและอีกอย่างนะคะระบบช่วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะมีพิเศษสำหรับลูกค้าที่ inbox เข้ามาค่ะอย่างไรก็พูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ให้โบ๊ทด้วยนะคะโบ๊ทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ